เอาละครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นายอาตี๋ปาแปงนะครับกับเกม Samkok MOE กันอีกเช่นเคยนะครับ แม่สำหรับในครั้งที่แล้วนี่ เราก็ได้ทำการจัดทัพนะครับ เพื่อนำทีมของเรานี่เข้าไปต่อสู้ใน PVP ให้ได้เห็นกันนะครับ แต่สำหรับในวันนี้นี่ เราก็จะมาพูดถึงสิ่งที่สามารถเสริมความแข็งแกร่งให้กับทีมของเราได้นะครับผม นั่นก็คือสกิลคอมโบของตัวละครนั่นเองนะครับ ใน part ก่อนๆนะครับ เราก็น่าจะมีการพูดถึงกันไปบ้างแล้ว กดที่ขุนพลนะครับตอนนี้สำหรับสกิลคอมโบของตัวละครนะครับ คืออะไร ถ้าใครยังไม่รู้ก็ลองกดไปดูที่ขุนพลสักตัวหนึ่งนี่นะครับอย่างเช่นว่าเป็นฮองตง
俺には話したいことがたくさんあるが、
นะแล้วก็เลื่อนลงมาตรงนี้เราก็จะเห็นได้ว่าตรงนี้นะครับ
先ほどのメンバー
จะมีบอกว่าเซตคอมโบนี่คืออะไรกันบ้าง ก็จะเป็นการจัดทัพจัดทีมนะครับ เพื่อให้เกิดสกิลที่ใช้ในการต่อสู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับผม อย่างเช่นนี่เลย 5 ขุนพลพยัคฆ์ก็เรียกได้ว่าเป็นสกิลที่หลายๆคนนะครับ ให้ความสนใจนะครับผม เพราะมี damage ที่รุนแรงเหลือเกิน ต้องมีกวนอูนะครับ เตียวหุย จูล่ง ม้าเฉียว ฮองตง ก็เรียกได้ว่าเงื่อนไขนี่อาจจะยากไปนิดหนึ่ง แต่ถ้าสามารถรวมทัพรวมทีมตรงนี้ได้นี่ ก็จะสามารถสร้าง damage ได้ 300% นะครับ แก่ฝ่ายศัตรูทั้งหมด รุนแรงกันเลยทีเดียวนะครับ ยกตัวอย่างต่อไปดีกว่า สมมุติว่าเป็น ฮัวโตนี่นะครับผม นี่ก็จะเป็นขุนพลที่ช่วย support นะครับ แม่คอย heal ให้กับเพื่อนๆ ก็จะมีเซตคอมโบอันนี้ ต้องมีโจจูฮัวโตแล้วก็ลิบองนะครับ นี่เลย เมื่อเราจัดทัพ 3 คนนี้เข้าด้วยกัน ก็จะมีสกิลที่สามารถ heal ขุนพลนะครับ ฝ่ายเราทั้งหมด ขุนพลที่ HP น้อยที่สุดนี่ ฟื้นเลือดจนเต็มกันเลยทีเดียว อันนี้ก็คือการยกตัวอย่างนะครับสำหรับการคอมโบตัวละคร พูดตรงนี้นี่อาจจะยังไม่ค่อยเห็นภาพ ตอนนี้นะครับ เราจะไปกดที่ลบกันก่อน มา เดี๋ยวจะมาใช้สกิลกันให้ดูว่าตอนนี้นะครับ เราจัดทัพมีเซตคอมโบอะไรกันบ้าง เราจะไปบุกยึดกันที่ตรงไหนกันดี ตรงนี้ละกัน ยินซาน เจอกับพวกนี้ปะออกลุยกันเถอะ นี่นะครับเซตคอมโบที่เปิดแล้วเรียบร้อยกับการจัดทัพแบบนี้นะครับ
より美味しいのですか？
ก็จะมีผลึกคริสตัลเรามีตัวละครสายบุญ3ตัว แล้วก็จะมีตรงนี้ไร้เทียมทาน เงื่อนไขก็คือต้องมีขุนพลชายนะครับ 5 ตัวในทีม จะสามารถสร้าง damage แก่ฝ่ายศัตรูทั้งหมด 120% ต่อไปก็นี่เลย กระบี่หวนคืน ต้องมีขุนพลที่โจมตีใกล้นะครับ 3 ตัว ก็จะสร้าง damage 100% นะครับ ต่อไปก็ 19,000 มีตัวตีไกลนะครับ 3 ตัว สร้าง damage 100% เหมือนกันฤทธิ์แห่งจกก๊ก ก็ถ้าสมมุติว่ามีขุนพลจากจกก๊ก 3 ตัว สามารถสร้าง damage แก่ฝ่ายศัตรูทั้งหมด 100% เพิ่มอัตราการเพิ่ม damage นะครับ ให้ฝ่ายเราทั้งหมด 10% ก็เป็นเซตคอมโบที่ยอดเยี่ยมนะครับปะออกรบกันให้ดู ลุยเลยเพื่อนสำหรับตอนนี้ก็ ฟาดฟันเหล่าศัตรูนะครับ ตอนนี้นะครับ เราจะเก็บแต้มนะครับผมให้แบบว่าสามารถกดใช้ skill ได้ ดูที่ขวาล่างแหมมีแค่1ขีด เราสามารถทำการ reset skill นะครับ เพราะว่าตรงนี้นี่จะเป็นการสุ่ม ก็จะมี 19,000 แล้วก็ผลึกคริสตัลต้องใช้ 3 แต้มในการกดใช้งานนะครับผม มา skill ของลิโป้ต่อไปขอใช้ 19,000 นี่ครับผม ตัวโจมตีไกล3ตัวจึ๊ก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 นี่เป็นไง และนี่ก็คือการใช้ skill นะครับที่เป็นคอมโบตัวละคร เราก็ต้องจัดทัพนะครับ เพื่อให้ทีมของเรานี่มีความแข็งแกร่งมากขึ้น โอ้โห skill เยอะ มาเลย เล่าปีฮองต้งมานะครับ skill นี่ใช้กันได้แบบรัวๆความโกรธที่เพิ่มขึ้น <laughs> เอาละคุยแก้แช่แข็งศัตรูโอ้โหโอ้โหดูสิครับผมแม่ความโหดร้ายของทีมเรามาคีเพิ่มขึ้นดูดเลือดครับผมจัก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  สุดยอดครับผม เป็นไง โอ้โหตายแล้ว พอแล้ว <laughs> ถ้าเราทำการจัดทัพคอมโบตัวละครที่เหมาะสมกับการต่อสู้นี่จะทำให้การต่อสู้ของเรานี่ง่ายดายยิ่งขึ้น เอาละสำหรับตอนนี้ก็ขอกลับกันก่อน เราจะขอทำการกาชาปองนะครับ เพื่อตามหาขุนพลที่เรายังไม่มีนะครับ เอาละฟรี1ครั้งไปก่อน ฟาดไปเลยเพื่อน เฮ้ย ได้อะไรเอ่ย มาแล้วมาหยุนลู่ ก็สำหรับขุนพลตัวนี้นี่บอกเลยว่าเป็นตัวที่สามารถใช้เซตคอมโบเริ่มต้นได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ ตอนนี้ขอซื้อ10 ครั้งไปเลย เอาละฟาดเข้าไป เจ้าทหารเสกตัวดีๆมาให้หน่อยปึ๊บปึ๊บมาแล้ว เอียนสี โอ้โห SR นะครับ แม่ตัวนี้นี่ไม่เคยมี โอ้โห สร้าง damage แก่ศัตรูด้านหน้าทั้งหมด เป็นตัวสายบุญที่ทำ damage ลดความโกรธนะครับ ก็ยอดเยี่ยม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวต่อไปกุยแกกันอีกแล้ว SSR โอ้โห เราอยากจะได้ไต้เกี้ยว นี่ก็เห็นหลายๆคนนะครับ ใช้ตัวนี้กันอยู่ รู้สึกว่าจะมีคอมโบกับอีกตัวละครหนึ่งก็คือเสี่ยวเกี้ยวนะครับสองสาวเจียงตง skill นี้นะครับ เพิ่ม damage 10% แล้วก็ defense 10% ขุนพลฝ่ายเราทั้งหมดจะเพิ่มความโกรธ500 แต้มนะครับ เมื่อเราใช้ skill นี้นี่ขุนพลทั้งหมดของเรานี่จะสามารถใช้ skill ได้รวดเร็วมากขึ้น เพราะว่าเพิ่มความโกรธถึง 500 แต้มกันเลยทีเดียว โบตันหอมหวน เตียวเซียน ไต้เกี้ยว เสี่ยวเกี้ยว เอียนสีและซัวเอียม เมื่อติดตั้งทั้งหมดจะมี skill ที่สามารถลบล้างสถานะและ heal ฝ่ายเราได้นะครับผม skill นี้รู้สึกว่าไม่ค่อยน่าสนใจนะครับ มีตัวไหนอีกเอ่ยที่รู้สึกว่าน่าสนใจนะครับ อ๋อใช่เลย เล่าปี ก็จะมีสกิลที่เป็นตรงนี้เลยครับ สาบานส่วนท้อก็ต้องมีเล่าปี่กวนอูนะครับ กับเตียวหุย ตอนนี้นี่ขาดกวนอูอยู่ตัวเดียว ตอนนี้นะครับ เราขาดแค่กวนอู ก็คือว่าจะสามารถสร้าง damage ได้ถึง 300% นะครับ แก่ฝ่ายศัตรูแล้วก็เพิ่มเอฟเฟกต์กีบดอกท้อล่วงโรย เพิ่มโบนัสสถานะ 10% นะครับ ทั้ง 3 คน เป็นเซตคอมโบที่จะไปใช้กับสกิลนี้ได้นะครับผม ค่าขุนพยัคฆ์ถือว่าเป็นสกิลขั้นเทพกันเลยทีเดียว เปิดกันต่อนะครับผม ดูสิ ไปเลยเพื่อน ขอฟาดหน่อย ขอตัวเทพๆ มาเลย ออกมาแล้ว เฮ้ย นี่ไง <laughs> ไต้เกี้ยว มาเลยครับ นี่ สุ่มฮิวขุนพล 3 ตัวจำนวน 6 ครั้ง เฮ้ย ใช้ได้ครับผม น่ารักด้วยตัวนี้ ปึ๊บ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  เฮ้ย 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 อีกตัวหนึ่งเตียวครับ แม่มีแล้วครับผม โอ้โห รู้สึกว่าเราขออะไรนี่ แทบจะโผล่มาให้ทันที ดวงดีเหลือเกิน ขอลองอีกสักหนึ่งตาละกัน ใช้ไข่ทองคำเปิดเลยครับผม คราวนี้ เฮ้ย มาแล้วมาแล้ว โอ้โห เฮ้ย มาหยุนลู่อีกแล้ว แม่เยอะจริงๆ เฮ้ย โอ้โหลิบอง อุ้ยโคตรเท่ เดี๋ยวเราค่อยไปดูนะครับผม ปึ๊บปึ๊บ ตามนี้ ไหนขอดูหน่อยสิ ขุนพล ลิบองนะครับผม สกิล อ๋อ นี่ไง ที่บอกว่าต้องคู่กับโจจูฮัวโตแล้วก็ลิบอง ฮิวขุนพลได้นะครับ เอ้ย ขาดโจจูนะครับผม ก็คือตัวนี้นะครับ แม่ยังไม่ได้ เราก็สามารถมาศึกษาเกี่ยวกับการใช้คอมโบตัวละครนะครับ ได้จากที่ตรงนี้กันได้เลย มีความสามารถที่หลากหลายนะครับ โอเคนะครับสำหรับตอนนี้ก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับคอมโบตัวละครนะครับ แบบเริ่มต้นกันก่อนสำหรับใครที่ยังไม่มีตัวละครขั้นเทพนะครับ มาอย่างเช่นแบบนี้นะครับ ถอดถอนออกไปก่อน ก็จะขอแนะนำเกี่ยวกับคอมโบเริ่มต้นนะครับ จะเป็นพวกตัวละครผู้หญิงนะครับ 3 ตัว อย่างเช่นแบบนี้ก็จะมีนี่นะครับ สกิลนี้โผล่ขึ้นมา งามล่มเมือง ขุนพล 3 ตัวนะครับ เพิ่มทัพพร้อมกันสร้าง damage 100% ตอนนี้ก็ขอกลับมาใช้เป็นทัพเดิม ออกรบกันให้ดู เมื่อกี้นะครับ แค่แนะนำเฉยๆ เอาละสำหรับตอนนี้ โอ้โห มีผนึกคิตตันนะครับ แล้วก็ 19,000 ทันกันอีกแล้ว ไปเลยฮ่องต้ง ใช้สกิล จู่โจมตัวด้านหลัง มาจึ๊ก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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห โอ้โห โอ้โห เรียบร้อยตัวหน้า ตายไปก่อนหนึ่งตัว สกิลลิโป้คีเพิ่มขึ้น จึ๊ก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 ล่อลวงศัตรู เอาละแช่แข็งกันด้วย แปลงร่างเป็นกบ จึ๊กจึ๊กจึ๊กโอ้โห โอ้โห โคตรโหด เอาละผนึกคิตตัน เดี๋ยวผมสามารถทำอะไรได้เอ่ย ลืมไปแล้ว <laughs> อ๋อ รู้สึกว่าป้องกันคิหรือว่าโจมตีคิเพิ่มขึ้นนะครับผมแล้วก็จะมีไร้เทียมทานนะครับโผล่ขึ้นมาโอ้โหใช้ถึง5แต้มกันเลยทีเดียวเอาละจึ๊ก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 น่าจะเก็บไม่ทันนะครับพวกนี้น่าจะตายก่อน แม่ทัพโผล่มาแล้วจัดการมันฮองตงธนูพิฆาตจึ๊ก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 โอ้โห ระเบิดตุมตามนี่แช่แข็งครับผมโอ้โหเรียบร้อยตัวหน้าแข็งไปแล้ว <laughs> เฮ้ยชิวๆสบายๆนะครับผมเฮ้ยไร้เทียมทานนี่เป็นไงมาเลยเพื่อนจึ๊ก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 โอ้โหโอ้โห อย่างโหดครับผม skill ของเกมนี้นะครับบอกเลยว่าโคตรจะสวยงามเจ้สุดยอดครับผมป่ะขอกลับกันก่อนเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการแนะนำคอมโบตัวละครนะครับสำหรับในวันนี้ก็น่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆทุกๆคนนะครับใครที่อยากจะเล่นเกมสามก๊กโมเอะนะครับก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปกันเลยใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้กันเยอะๆนะครับผมเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตาม Subscribe แล้วก็กดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดเกมสนุกๆแล้วก็คลิปใหม่ๆนั่นเองในตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับผม จุ๊บๆ